สำหรับท่านที่ซื้อ ด้ามจอบกับจอบมาใหม่หรือใครที่ ด้ามจอบหลุดจากจอบ มีวิธีการง่ายๆครับให้นำไม้ ต้องเป็นไม้จริงนะครับมาตอกเหลา แบบนี้ครับ ฟันให้ได้เป็นแบบ ลิ่มเพื่อที่จะตอกเข้าไปกับ ด้ามจอบ นะครับ เมื่อเราได้ ลิ่มของด้ามจอบมาแล้วก็จะมีลักษณะ หนาบางลงไปลักษณะแบบนี้เพื่อที่ทำการ ตอกเข้าไปในจอบ นะครับเนี่ยลักษณะให้เข้าไปได้แบบนี้ เรามานำมาวัดแล้วเห็นว่าไม้ที่เป็นลิ่มยาวไปเราก็นำไปตัดให้มีขนาดพอดีที่จะ ตอกเข้ากับด้ามจอบ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้หาเศษยางใน รถ จักรยานยนต์ที่เหลือใช้เนี่ยครับตัดมาวัดขนาดกับด้ามจอบ เพื่อลอง ด้ามจอบกับจอบ ให้มีความ แน่น แล้วก็เพื่อไว้ใช้งานได้ยาวๆเนี่ยครับขยับเข้ามาแบบนี้ให้ถึง ด้ามจอบนะครับและนำลิ่มของเราที่เตรียมไว้ ตอกยึดลงไปให้แน่นเลยครับตอกยึดไปที่จอบ นี่นะครับเมื่อแน่นได้แบบนี้แล้ว ก็จะใช้งานได้ยาวๆเลยครับเพียงเท่านี้นะครับนำไป ถากหญ้าหรือนำไปขุด ดิน ใช้งานต่างๆได้เลยครับ ง่ายๆเลยครับสำหรับวิธีการใส่ด้ามจอบ ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้สามารถนำไปทำตามได้นะครับ สวัสดีครับ